สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาสูบปลานะครับผม มาค่ำๆครับผม สูบปลาแล้วก็ นอนเฝ้าครับผมมาใส่บ่วงหนูพร้อม เดี๋ยวตามดูครับ ลุงแบงค์นั่งเฝ้าติดเครื่องถ่ายอยู่ทางพุ่น คือหน้าเนียนแท้
รอได้หมด
ป้าหน้าเนียนแฮงเด้อ
เป็นบ่าวขึ้นเยอะเลย
อ่ะหนุ่มเป็นหนุ่มขึ้นแม่นบ่
นุ่มขึ้นครับ
เนี่ย หนุ่มขึ้นก็อายุหลายขึ้นติครับ
เออสร้างมันนอน ขอให้แต่นุ่มขึ้น
มื้อนี้เฮามาหยังแหน่ลุงแบง
สูบปลาคือเขาพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าสิใส่หนูกินแรง
แม่น
แต่ว่าข่อยสิใส่เจ้าไปซื้อน้ำมันเด้อน้ำมันบ่มี
เอาบ่ <laughs> โอเค ไปเดี๋ยว
ข่อยสิใส่ขาเด้อ
โอเคโอเค เฮ้ยเอื่อยเฮาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังหาแนวเกี่ยมที่เนาะ
หาผลไม้หาผลไม้
<laughs>
เนื้อแก้วเนื้อแก้ว
ฮึบ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ดามเฮาครับผมพี่น้องครับ
เฮ้ยแก
ไกด์นำเที่ยว
แกบ่มาบ่
ถ้าแกเอางัวเขาคอกอยู่จักสิมาบ่มื้อแลงนี่ เนี่ยครับ ผักบุ้งกะหลาย หญ้ากะรกครับผมพูน สุดพุ่นพุ่นนะครับผม ป้ายนิ้วผมเลยเด้อพี่น้องเด้อ มองมอง อันนี้ล่ะ ยายเจ้าของสาบ่ครับ อ๋อ ว่า หาหยังล่ะครับ <laughs> ว่าแต่หาขุดกระปู เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะครับพ่อพี่น้องเนาะเราสิได้หลายปานใดมื้อแลงค่อยชมบรรยากาศครับผม กับข้าวกับแลงเฮาสิมีหยังแหน่หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปติดตามมึงเด้อครับผม อยู่ตรงไหนตรงหน้าครับผมมื้อนี้อยู่บ้านโนนดูครับ โอ้แถวนี้ก็ยังมีคนเล่นว่าวอยู่นะครับผมพี่น้องครับ อ้าวจั่งใดจั่งอวยไปทางนั้น
ใส่หนูกินแรงก่อนหมาได้กินแรง น้ำตาได้กินปลา
คือฮ้องมาแต่ไกลแท้
มันอยู่ใกล้ครับมันอยู่ใกล้
โอ้ คือบ่ให้ผมย่างเข้าไปใกล้ๆ
เจ้าบ่มาเอง
<laughs> เมื่อกี้ซูมดากให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> ลุงแบ่งกำลังใส่บ่วงหนูนะครับผมพี่น้องครับ โอเคปักไปแล้ว
เที่ยวอยู่ เที่ยวอยู่
เที่ยวอยู่แม่นบ่ อุ้ยเที่ยวของเราอีหลีตัวละพี่น้องเอ้ย สิได้กินแลงบ่น้อเนาะ แต่ผมมั่นใจเต็มที่ละ น้อยใหญ่ก็เอาเนาะ
เอาเบิดครับ น้อยๆแฮ่งแซ่บ
ถ้าบ่ซั้นได้กินน้ำกับได้กินข้าวกับปลาแดกแท้ๆ
โอ้ย
แต่ว่านั่นสิสูบข้างหนึ่งก็สิผิด สูบมันเพื่อมันบกแน่นะ กินเช้ากินซองกินนะ
แม่นอยู่ อู้ทางมันแล่นอยู่ครับผมพี่น้องนี่นี่ฮอยกัดเข้าใหม่ๆอยู่นี่ โอ้แล่นอยู่ครับนี่ นี่แล่นออกมานี่แล่นเข้าไปหั่น เอ้าเดี๋ยวผมสิไปหาใส่บ่วงคือกันล่ะ ครับผมเดี๋ยวผมขอใส่บ่วงหนูกันเด้อครับผมพี่น้องครับ พอใส่ได้หลายหลังมันก็สิมีเปอร์เซ็นต์ถูกสูงนะครับ ให้เงินเอื้อยเราไปซื้อแล้ว ถ้าแกเฮาสิมาบ่บุนี่ อาจสิมามื้ออื่นเช้าก็ได้ครับ ไปเดี๋ยวผมขอไปใส่บ่วงหนูกันครับผม บรรยากาศบ้านนอกเสียงธนูเบาครับผมดัง พูน บ่ฮู้ว่าพี่น้องแนมเห็นบ่ <laughs>
ยาวโพดยาวบ่
เป็นจั่งใดครับ
หึ
น้ำบ่ขึ้นบ่ลุงแม่
ขึ้นแล้ว
โอ้ท่อใหญ่แรงว่ะ
หึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดเครื่องขึ้นก่อน
เฮาคันชะเนาะเขาอีกติ
เครื่องก็น้อยโพดขันเขาแห้งขาดขึ้นรถ
โอ้เนาะ โอ้บ่แม่นท่อแปดบ่ตัวนี้
โอ้เนี่ยหนักเครื่องแห้ง
ไอ้ยะ
ไข่เนี่ยพ่อแบงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลงนี่
อันนี้ก่อนเอาบักโจก่อนเกียงบ่ได้เลย
โอเคครับผม เฮาใช้เวลาแก้ไขอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่า สายพานมันย่าน ท่อใหญ่ครับผมตัวนี้ท่อใหญ่ครับ บ่แม่นสิท่อแปดพุ่นบ่ โอเคติดตามดูครับเดี๋ยวเฮาสิไปยามบ่วงกันล่ะ แม่ง
แล้วหนึ่งแต้มครับผม
ได้อาหารเย็นเราแล้ว
ตายด้วย
ตายข้อล่อเลย โอ้โห มาตรฐานแห่ง
นั่นบอกแล้ว
สมซื่อบวงสิ่งแห่งโอ้บ่แม่น
บ่วงมันครับบ่วงมัน
บ่วงหนูมัน
ผมว่าแล้วบ่วงผมคือลงมานอนจังซี่
เอ้ยผู้นี้หลังพุ่นผมก็ยังเห็นมันเมียบๆโอ้ขนาดหลังโอเค
กำลังตายครับอุ่นๆเลย
โอเค
เรียบร้อยครับผมหนึ่งแต้มสุดยอด
จังกึ่งจังกึ่ง โอ้นี่ออกจากนี่นี่เนาะแม่นเนาะ
ถูกต้อง แมน
โอ้
เอาละหนึ่งแต้มแล้วครับ
มีอีกบ่เนี่ยทางนี้คือมุนๆ นี่ ของลุงแบงถือเลยเด้อครับผมพี่น้องครับ อืมสุดยอดนี่โอ้ตัวนี้มันเตะแม่ลุงแบง นี่หลังนี่ หลังนี่เตะ โอเคเดี๋ยวแต่ง บ่วงให้ลุงแบงก่อน คือห้อยขี่นก ตอนนี้เรากำลังมาหากับข้าวแลงอยู่ครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เห็นบักพร้าวนี่แล้วหน่อยหนึงนี่ มีแต่ขี้มันพี่น้อง โอเคไป โอ้โห ตัวกำลังสวยๆเลย นี่
ฆ่าเลยโอ้ย
<laughs>
ของเขา
สวยๆหนูปูกันละ
ใช่เลย
อ่าคนคนหนุ่มคนหนุ่มหน่อยก็ได้ตัวหน่อยเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราสิเยี่ยงหานกไปนำครับผมแต่ว่าเราก็ได้กับข้าวแลงแล้วล่ะสองตัว อืม ลุงแม่งสังเกตเห็นสปอตไลท์แล้ววะ
เห็นแล้วครับ ของแท้
<laughs> จัดมาใหม่ โอเค ห้าได้สองนะครับผมพี่น้อง
อุ้ย
งาม
นี่กำลังเสียบๆนี่ คันแม่นผู้สาวแล้วหอมห่วยๆนี่
หืม
เอ้า เบิ่งแล้ว
เมื่อแล้ว
โอ้ยคุณเพียบ่นี่
พุ่นเพียดิ
นี่
หลังสุดท้ายพอดีเลย
มีครกมาด้วยไหม
เรามาค่ำไงเราก็เลยใส่ได้น้อย
ไม่มีครกมาด้วยไหม เราขอบักถั่วเพิ่นไปตำได้ไหม
เราตำใส่
หม้อ
ใส่หม้อก็ได้ตัว แต่มันเพี้ยหลายเด้
เอาไหม
ลูกไม่มีเพี้ยก็มี
เอาไหม
โอเค เดี๋ยวขอบักทั่วในเด้อ
บักถั่วไปออมใส่หนูดีกว่า
ออมบ่ โอเคครับผมเดี๋ยวขอบักทั่วในเด้อครับเด้อ จะปลอดสารพิษอยู่ดอกเนาะ
ปอด
เพี้ยมันบ่มี
โอ้เพียมี
โอ้เพียเพียเต็มอาญาอยู่ <laughs> เพียบ่มีเพิ่นนะ อาหารเย็นเฮามื้อนี้แหละครับผม กองไฟได้ดับเด้ อย่างไปโดนเติบ เฮาสิออมครับผมเพราะว่ามัน จังบ่ได้ มันจังบ่ มันจังได้หลายแหน่นะได้ปริมาณแหน่ โคกได้เอามาบ่เนาะ โอ้ ตัวนี้เป็นการเฮ็ดหนูแบบโบราณครับผมพี่น้องครับแต่ว่าเรามีเตาสิงมานำเด้หุงข้าวครับผมพี่น้อง ตัวนี้คือเราเอาหนูจุ่มน้ำแล้วก็มาลนไฟเลยครับแบบโบราณโบราณเรา ถือความร้อนเราก็ส่ำกับลวกน้ำร้อนเนาะอ้ายเนาะ
อ่า
นี่ครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมึงน่าเห็นบ่ เอาง่ายปานหยัง สุดยอดครับผม เดี๋ยวผมขอเฮ็ดตัวนี้ก่อนเด้อครับผมพี่น้องครับ ลุงแบงค์เรา ไปตั้งเครื่องอยู่ ไปกุมเครื่องอยู่พู้น เหมือนสิบ่ไหวว่าซั่น
คั่วหนูพี่น้องเอ้ยคั่วหนูแบบอัศจรรย์ บ้านนอกแห้งครับ อุปกรณ์หยังก็บ่มีพออย่างบัดนี้โอ้มีแต่หม้อกับบักพริกกับเกลือ
ยังบ่ว่าต้มสัวมันเหลียว
โอ้ยตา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 ยมื้อสิต้มบ่บ่ ซ้ำต้มมาละ เนาะ
ขัวเอาน่ะ
มื้อสิต้มคืออันนั้นบ่
อืมเดี๋ยวสิตำถั่วให้กิน
อืมตำใส่หยัง
ตำใส่หม้อ
โอ้ยเอาอีกอัน
เออโคกก็บ่มี
บ่ต้องตำดอกคั่วใส่กันละ
ขัวจังซี่เนาะ
อืมต้มใส่หนูเลย
โอเคเอาลุงแบงค์ใส่ผักหยัง
ผักแก่นขมครับ
ผักแกนขมเก็บมาแต่ไสครับ
ในกันหน้านี่ครับ นี่ละสาวเอาน้ำทางหลังนี่ละ
อืมขัวหนูอ่อมหนู
ใส่ผักแก่นขม สุดยอด
อืม มาครับผมพี่น้องกินข้าวกันบาด
เฮ็ดหยังมื้อฮะกับข้าว
ว่าเขาไปซื้อขนมพวกน้ำเต้าหู้มายำเช้า ก็ถูกพวกครับ ปิ้งหมู
เจ๊มันไปยัง
เออบ่ไปจะเกลือดอง
ผู้ใดไปซื้อเขา
เจ๊ดิ
อืมเอาเลยที่ที่เกต
ย่ำมันอันนี้มันไปซื้อผักมันไปสีเกตอยู่
มันไม่รถยนต์ครับมันไปหยัง
หนาว
เพียงนี้
อืมแซ่บไหมเนาะ
หืม
แซ่บ
ครับเนาะ อืมอันนี้ ชิมก่อน อืมออกขมไปเลยเนาะ
อืม
โอ้จังซี่เฮ็ดเฮ็ดจังซี่ก็แซ่บน่ะ
เออ
โอ้ย เฮ็ดคือๆก็แซ่บเนาะ
ว่าแต่สิถามว่าว่า
ลืมรส ราชาใส่ยังวะใส่แต่อันราชาชูรส
ไข่ตัว เฮ็ดอะไรอีกก็แซ่บเนาะ
<laughs> หิวบ่จัก <laughs> ข้างกองไฟเด้อพี่น้องเอ้ยลมก็แห้งนี่จังได๋ ลมจังแห้งครับผมพี่น้องเอ้ย
แล้วลูกเบาก็ดังดื้อๆอยู่
อืม แจ่วเราก็ใส่ครับ ปลาแดกครับ <laughs>
หนาวครับก็ลงน้ำเลยพี่น้องเลย น้ำหมดไปแล้ว
อืม ตาย ๆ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 
มากับมาพักแรมครับโอ้เดี๋ยวบรรยากาศเนี่ยโอ้ตัวลมหนาว พักแรมเลย อืม เราจะรับไปเหรอ ตอนเสียเลย
แซ่บอีหลีครับผมพี่น้องเอ้ย อืม ญ้อนเราหิวข้าวก็บ่จัก แต่อ่อมหนูแบบบ้านบ้านเรามันก็แซ่บตั่วล่ะเนาะ บ่ต้องใส่หยังหลาย ก็ใส่แต่ปลาแดก
มันอ้อมใส่หมอแซ่บเลย
ใส่ใบ อั่น ใส่ไอ้ผักแก่นขมครับผมนี่
เห็นว่ามาเคยแล้วต้มส้ม
สักหลายแท้เนาะ เราอ่อมใส่บักถั่วครับมื้อนี้ หนูครับ ใส่ผักแก่นขมมันก็แซ่บตั่วเนาะลุงแบงเนาะ <laughs>
เคยเนาะ
แกงแกงขมมาแกงขมเด้อ
อันนี้ ตำพริกตำหยัง อันนี้ก็ เอาหัวข่าใส่ โหตะไคร้แหน่ ไป สับตอนที่ใหญ่ อย่าเฮ็ดตอนน้อยได้มันบ่ เออ เราต้มไก่ล่ะ มันก็
ต้มสมด้วย
เออมันก็ มีผักแกนขมใส่แหน่ ซดน้ำมันออกรสที่ขมแหน่นี่
สุดยอด
อืม มันก็เฮ็ดน้ำพริกขึ้นนี่
ใจมันเอาเลย
จีกเนื้อมันจิ้มกับน้ำพริกนี่โอ้ย
ครับผม พอดีเครื่องเรามีปัญหา เดี๋ยวเราต้องกลับไป ตั้งหลักใหม่ มื้ออื่นเช้าค่อยมาใหม่ครับผม
คลิปนี้เอาสำเนียงเนาะ
ฮะ
เอาเอาเอาสำเนียงเนาะคลิปนี้เนาะคลิปสุดป้ามื้ออื่นก็ว่ากันใหม่
<laughs> มื้อนี้มันค่ำแล้วว่าติ
มื้อนี้มันค่ำแล้วครับ
โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวหอ ขอหาทางกลับก่อน
ครับ จมจมหมุนเอาไป
โอ้ย มันสูงเติบอยู่เดะ
สูงขึ้นมาเลยครับสุดสุด